การแข่งขันวอลเลย์บอลของลีกประเทศมองโกเลีย ล่าสุดซึ่งมีสองสาววัยทีน ดาวรุ่งไทยอย่างไอมี่ ภิญญดา โต๊ะพ่อกับกาฟิวส์ อำพา สนสุรัตน์ ที่ในครั้งนี้ พวกเขาได้รับโอกาสได้ไปเล่นยังลีกต่างประเทศเป็นครั้งแรก ซึ่งหลังจากทำการแข่งขันไปแล้วเป็นเกมที่ 2 ในตอนนี้เริ่มมีแฟนๆชาวไทย ได้ออกเดินทางตามโซเชียล เพื่อไปติดตามเชียร์กันอย่างไม่แพ้รุ่นพี่กันเลยทีเดียว และในเกมที่ 2 หลังจากจบเกมการแข่งขัน ทีมของสองสาวไทยก็สามารถโชว์ผลงานช่วยเพื่อนๆ เอาชนะคู่แข่งไปได้ 3-1 เซต หลังจากพ่ายไปก่อนเซตแรก โดยที่แฟนๆชาวไทยที่ได้เห็นผลงานทีมของไอมี่กับกาฟิวส์ ก็ต่างแสดงความคิดเห็นกันต่างๆ บางคนก็ว่าน้องกาฟิวส์ ดูแบกทีมเหมือนออนอุมาเลย บางคนก็ว่าสาวไทย ทั้งไอมี่กับกาฟิวส์ ที่เป็นตัวทำคะแนนหลักทำให้ทีมชนะในเกมนี้ได้ และแน่นอนว่า แฟนชาวไทยส่วนใหญ่ที่แสดงความคิดเห็น ต่างเป็นมือโปรในการคิดวิเคราะห์กันอยู่แล้วครับ ผมเลยสรุปมาให้ดูดังนี้ครับสองสาวไทยที่อยู่ในทีมนี้ เป็นทีมท้ายตารางทำให้โค้ชอาจจะดึงศักยภาพทั้งสองสาวมาช่วยฝึกเพื่อนๆร่วมทีม เพราะจากการดูเกมแล้ว ทั้งระบบทีมรวนไม่เป็นท่า มีแต่สาวไทยที่ช่วยพยุงทุกรูปแบบ ลิเบโรสอบตก MB ทำหน้าที่บล็อกไม่ได้ บอลเร็วทำคะแนนไม่ได้ เซตเตอร์ยิ่งร้ายส่งบอลให้แก้ตลอด เอาเป็นว่าให้สองสาวช่วยพยุงเกมไปเรื่อยๆ แล้วกัน แฟนๆชาวไทยจะกระหึ่มลีกมองโกเลียแน่คราวนี้สำหรับความคิดเห็นชาวมองโกเลียบางส่วน ซึ่งมีน้อยมากที่แสดงความคิดเห็นที่ดูจะมีความหมาย เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นแฟนชาวไทยที่ไปถล่มในไลฟ์สด โดยพวกเขาแสดงความคิดเห็นกันดังนี้ครับ ลีกของมองโกเลียเริ่มดูดีขึ้น นักกีฬาของเราเล่นพัฒนาขึ้นไม่เหมือนก่อน อาจเป็นเพราะนักกีฬาต่างชาติที่คอยมาช่วยยกระดับ ความคิดเห็นถัดไปครับ ที่จริงทีมนักกีฬาของเราก็เล่นดีนะ แต่มันยังดูต่างจากนักกีฬาจากคนไทย ที่พวกเขาดูมีความแข็งแกร่ง รวดเร็ว มาตรฐานดี ไม่แปลกใจที่ทีมไทยไปถึงระดับโลกได้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ลีกของเราจะยกระดับขึ้นได้ เพราะนักกีฬาต่างชาติ ดูจากสองสาวไทย ถึงแม้พวกเขาจะตัวไม่สูงมาก แถมอายุยังน้อย แต่ความสามารถกลับน่าทึ่งจริงๆ และอีกหนึ่งความคิดเห็นครับ นักกีฬาของเราบางคนไม่ได้ดูด้อยกว่าต่างชาติหรอก แต่ระบบทีมต่างหากที่มันยังดูแย่ เราต้องดูสาวไทยเป็นตัวอย่าง หากมีพวกเขายกทีม เราคงแพ้ไม่เป็นท่าแน่ และถึงอย่างไรก็ตาม เกมการแข่งขันที่ไอมี่กับกาฟิลจะได้แสดงฝีมือ ก็คงจะมีอีกหลายเกม ดังนั้นพวกเราเหล่ากองเชียร์ไทย ไม่ว่าจะชุดเล็ก ชุดใหญ่ ก็พร้อมที่จะส่งกำลังใจจากโซเชียล กระหึ่มไปถึงมองโกเลียแน่นอนครับ